สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับปุณกัน Channel วันนี้เสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมใส่แมสอยู่นะฮะ ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้นะครับผม มาครับวันนี้ผมก็จะมาไต่ลานประลองสักหน่อยนะครับผมสัก5รอบนะครับ คนแรกที่ผมจะสู้ก็จะเป็นคนนี้นะครับผม พลัง 1,290,000 นะครับ เยอะกับผมประมาณ 200,000 นะครับผม ไปเรากดท้าสู้ไปเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะชนะนะครับผม โอเคน่าจะพอชนะได้อยู่นะครับ ทั้งท็อปผมโอบรับไป 180,000 นะครับผม จักรพรรดิเด็กเขาลวกแขนกลโอรามาดมานะครับผม 460,000 เลยนะครับ ทีมผมก็สะท้อนกลับไปนะครับผม ฟูบุไคเกเจเต้เข้ามาต่อนะครับ 840,000 นะครับผม โอ้โคตรแรงเลยนะครับ แต่ทีมผมก็ยิงกลับไป 420,000 แล้วก็ระเบิดต่อยครับ เขาอันติ ด้วงผมแตกนะครับผมแล้วก็ ทางท็อปผมก็ตายนะครับผม ถ้าผมว่าถ้าโกลเด้นบอลผมได้อันติสักรอบน่าจะพอชนะได้อยู่นะครับ แต่น่าจะไม่ได้อันติแล้วนะครับผม น่าจะยับเลยนะฮะ แต่โกลเด้นบอลผมติดสตันด้วยนะครับผม ก็น่าจะแพ้ไป ตาบคาบเลยนะครับ ถ้าซึ่งเมื่อกี้เขาอันติมาเกือบล้านเลยนะครับผม โอ้ยับเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราหาคู่ต่อสู้ คนนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ คนนี้
5,500เขาโอนเลยใช่ไหมเขาส่งกับเรือใช่ไหม
หรือจะเอาคนไหนดี คนนี้ คนนี้ คนนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับผม แต่โกลเด้นมอนเขาน่าจะปั้นสุดกว่าผมนะครับเพราะว่า3ดาวม่วง แถมพลังก็เยอะกว่า โอเค เขามีหน้ากากหวานนะครับผม
สาหร่าย
ผมก็จะเอา ทีมผม จะจัดอย่างนี้นะครับผม เพื่อจะให้ดวงได้สะท้อนเรื่อยๆนะครับ ไปกันเลยครับมาดูว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผม
สาหร่ายแปะ
จักรพรรดิเด็กเขาได้เปิดก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะครับ
มึงเอามาเล่นอีกแล้วขี่แล้วแบบ
201,000 นะครับผม ในทีมผมแทงท็อปอุบรับไป 170,000 นะครับ เขาอันติมานะครับผม
เก็บเลยเก็บ
1 ล้านนะครับผม โอ้แรงกว่าผมอีกนะครับแรงกว่าผมเยอะเลย
จะได้ดู
หน้ากากหวานเขาล่วงมา4หมัด 350,000 นะครับผม กูได้บอกผมยิงกลับไปนะครับผม 430,000 ระเบิด จากวันนี้ เหมือนจะแพ้นะครับผม ด้วงของเขาขนาดอยู่หน้าเลือดยังแทบไม่ลด แล้วแท่งท็อปผมแตกนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ด้วงผมตัวเดียวเลยนะครับ
ชื่อเฟซกับ
น่าจะแพ้นะครับผมเพราะว่าทีมเขา มีตัว damage แรงๆอย่างราชาทะเลลึกที่สามารถ ต่อยผม แตกได้นะครับผมก็เรียบร้อยไปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเหลืออีก3รอบนะครับ ผมจะท้าสู้กับคนที่มี ทัตสึมากิ V2 นะครับผมแล้วก็วัคซีนแมนนะ ผมว่าผมน่าจะต้องจัดทีมอย่างนี้ ทัตสึมากิเป็นตัวที่สามารถฮิวได้เรื่อยๆงั้นเราลองไปสู้ดูนะครับผมว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าแพ้นะครับเพราะว่าคอมโบนี้ แรงมากๆเลยนะครับผม แทงท็อปผมได้เปิดก่อนนะครับ 160,000นะครับผม ทัตสึมากิเข้ามาแล้วครับ 770,000นะครับผมติดสถานะทุกตัวเลยนะครับผม โกลเด้นบอลผม โอเคพอได้ยิงไป 401,000นะครับผม ทัตสึมากิเขาตายแล้วครับ แต่โกลเด้นบอลผมก็แตกนะครับผม แล้วจังหวะนี้ ผมฮิวเลือดขึ้นมานะครับผม แล้ว
ดูการ์ตูนเหรอ
เหมือนผมติดสถานะฟอส ตายกันหมดเลยนะครับผมตอนนี้
ไม่ดูการ์ตูนเหรอ
แล้วเหมือนจะจบเกมแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม ผมว่าผมต้องเอา
ชาร์จแบตอยู่
โกลเด้นบอลไว้ข้างหลังนะครับผม
จะไม่มีนะ
ผมจะต้องเอาโกลเด้นบอลไว้ข้างหลังนะครับ
นอนไหมอ่ะนอนก่อนได้ไหม
ไม่รู้นะครับว่าราชาทะเลลึกผมจะได้อยู่หรือเปล่า มาเราลองสู้ใหม่นะครับผมผมว่าตะกี้เกือบชนะแล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับผม มาครับแทงท็อปผมได้เปิดก่อนนะครับผม ครั้งนี้มีโล่ของแทงท็อปน่าจะพอยืนได้อยู่นะครับผมทีมผม ฝั่งเขา ulti มา ติดสถานะฟอสทุกตัวอีกแล้วนะครับ จอนี้ ทีมผม ulti เก็บทัตสึมากิเข้าไปก่อนนะครับผม ปุ๊บโอเคครับผม ตอนนี้โกลเด้นบอลผม ถ้าโกลเด้นบอลผมแตกก็คือจบเลยนะครับผม เรียบร้อยครับโกลเด้นบอลผมแตก โอ้โหครั้งนี้เหมือนจะแพ้ยับกว่าเดิมอีกนะครับ โอ้โหเกมเหมือนเดิมแล้วครับผม ผมอาจจะต้องเก็บวัคซีนแมนเขาให้ได้ใน turn แรกนะครับผม เอาใหม่นะครับ ผมต้องเก็บโกลเด้นบอลผมต้องเก็บวัคซีนแมนของเขา ก่อนที่ ก่อนที่ด้วงผมจะออกนะครับเพราะว่าถ้าด้วงผมออกใช่ไหม ด้วงผมก็จะโดน passive แล้วก็จะระเบิด damage จาก passive ของ วัคซีนแมนนะครับผม มาดูว่าครั้งนี้ผมจะสามารถเก็บวัคซีนแมนได้หรือเปล่านะครับ แทงท็อปผมไถไป170,000นะครับผม เขา ulti กลับมา840,000นะครับผม ผมจะถอนกลับไป ตรงนี้โกลเด้นบอลผมยิงปุ๊บ ไม่ตายนะครับผมเลือดเหลือเยอะมากเลยนะครับ โอ้ เกมเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอ้โห ครั้งนี้น่าจะจบไวกว่าเดิมนะครับผม โอ้โห ก็แพ้ไปอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้รอบของผมก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับของรางวัลกันสักหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับผมก็แค่เข้ามาทำภารกิจ ให้เต็มนะครับผมตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเลยนะ อันดับของผมตอนนี้ก็118นะครับผม ตอนนี้ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะผมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมก็พลัง2,500,000แล้วนะครับ แถมมีตัว beta ครบนะครับผม เขาจัดอาวุธ3ดาวหลายตัวอยู่นะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็จะมาพามาดูตรง ไซตามะกันสักหน่อยนะครับผมตรงคำว่าผู้ช่วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามัน ช่วยในการท้าสู้หรือว่าอะไรนะครับผม เผื่อผมไม่ว่าผมก็แค่กดคำว่าสำเร็จทั้งหมด ไปวันวันหนึ่งนะครับผมก็แค่นั้นนะครับ ผมก็จะได้ของมาทั้งหมดเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นนะครับว่าแลบวิจัยยีนดวลสุดยอดหรือว่าอะไรนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เข้ามากดคำว่าผู้ช่วยแล้วก็จบนะครับผม แล้วก็จะมาทำ quest พวกตีท้าสู้กิลท้าสู้บอสนะครับผม แล้วก็ทำภารกิจกิลนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมจะพยายามตอบไปได้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ